สวัสดีค่ะ ชื่อเปรมวิกาวาสุกรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ อยู่นิเทศจุฬาปีสี่ เป็นผู้กำกับละครเรื่องนี้ค่ะ สำหรับละครนิเทศปีนี้นะคะ เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วว่านอกจากที่จะได้รับความสนุกความบันเทิงกลับไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะได้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความรักในหลาย ๆ มุมมองกลับไปด้วยนะคะ สำหรับละครนิเทศของเรานะคะ เป็นผลงานที่นิสิตทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉาก แสง สี เสียง เสื้อผ้าหน้าผม หรือว่านักแสดงนะคะ ยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนผลงานนิสิตด้วยค่ะ ชวนพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายแล้วก็เพื่อนๆมาดูเยอะๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาไปส่งมอบความสุขให้คนดูแล้วค่ะ